ที่นี่อยู่ห่างจากประตูนิกายสเวนชุยมากกว่าตั้ง32ลี้คงน่าจะไม่ถูกพบแน่ทันสวรรค์สามเท่าคานี้ไม่รู้ว่าข้าจะสามารถผ่านมันไปได้หรือไม่ถ้าไม่ดีแล <aire> ้ว <leg> <ilipp i> แจ้งเตือนจากระบบฮันสวรรค์สามเท่าก็ไม่จะหันเชิญ ย่าขาลอดมาได้แจ้งเตือน,นจากระบบท่านได้ผ่านพิพิบัติรายวันสะสม3 000, สามวันสำเร็จเป็นผลทำให้ได้รับแต้มจำนวน3าเท่ารวมเป็น15แต้ม กระบ,บี่เซียนระดับล่างถูกทำลายโดยทันทีชีวิตเนื้อหน้าของข้าเกือบรักษาไว้ไม่ได้แล้วพลังจากพาพิบัติสะสมครั้งต่อไปจะต้องทรงพลังมากแน่แน่หากครั้งนี้ไม่มีชิ้นส่วนเมฆาและวาลีมาช่วยเพิ่มพื้นฐานบำเพ็ญต่อไปถ้าหากว่าไม่จำเป็นจริงๆข้าจะไม่สะสมไพพิบัตลายวันเอาไว้อีกแล้วถึงแม้จะห่างจากนิกายเสียนช่วยมากก็จริงแต่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่ใหญ่เกินไปเพื่อโ้มไม่ประมาทข้ารีบจากที่นี่ไปเสียดีกว่า ไม่คิดเลยว่าไฟาจะสางแล้วบาดแผลทั้งหมดถูกสมานจนสมบูรณ์แล้วระบบรับทันสวรรค์สามเท่าและดูดซับจากเศษเมคาและวาลีอีกไม่นานก็ขึ้นถึงระดับก่อตั้งรากฐานขั้นสามได้แล้วการฝึกฝนยังหนักเนื่อน,นานหลายปีอยาเทียบกับการรับภัยพิบัติสวรรค์หลายวันได้เลยการมาเยือนในครั้งนี้แม้ส่วนมากจะเป็นเพราะเชฟิชาลับแต่ก็แก้ปัญหาต่างๆได้อย่างราบรื่นแต่ดูเหมือนว่าสิ่งต่างๆจะไม่ได้ง่ายาดเช่นนั้น จะว่าไปแล้วมีคํากล่าวที่ว่าเปวี่ยนช่ยเป็นนิกายที่สงาา่าผ่าเผยและการตายของลูกศิย์รุ่นหลักไม่กี่คนไม่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่อะไรแม้นิกายจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาของข้าซึ่งเป็นผู้นานากายขอบเขตก่อตั้งรากฐานที่จะยื่นมือเข้าไปยุ่งเกี่ยวแต่ข้ากับคิดว่ามีบางสิ่งที่ไม่ถูกต้องถ้าเป็นเพียงเรื่องบังเอิญทั่วไปสิ่งที่เกี่ยวพันกับเรื่องนี้ต้องมีมากเกินไปหากเป็นฝีมือของมิงไห่จงจริง หมิงไห่จงผู้ยิ่งใหญ่คงมีการเคลื่อนไหวแล้วแต่เรื่องนี้มันดูเล็กน้อยเกินไปที่จะเป็นฝีมือของเขาหุ่นเชิดควิชาที่ไม่สมบูรณ์การกอ่อะบฏไม่ว่าจะคิดยังไงรางสังหรณ์ของข้าต้องรีบแก้ปัญหาของนิกายเสวียนสุยให้โดยเร็วที่สุด <c oughs> เมื่อเป็นแบบนั้นเขา้าจึงจะสามารถกลับมาบำเพ็ญตะบะได้อย่างราบรื่นเอ๊ะ ดกันไปมาไล่ซุ่มเสียงในสถานที่เงียบสงบเช่นนี้น่าสงสัยผู้อิสระกากคนนั้นจะมาจากในกายมิงไหหรือเปล่านะดูแล้วไม่น่าแข็งแกร่งอยู่ขั้นก่อตั้งรากฐานเท่านั้นต้องตามไปดูซสหน่อยแล้ว หลีกเล่นอยู่ในที่ห่างไกลเพียงนี้เป็นใครกันนะสิทธิ์พี่ครั้งนี้พวกเราประมาทเกินไปเน็คเลยหุ่นเชิดที่มีความแข็งแกร่งของขั้นกอ่อตั้งรากานขั้นที่5จะถูกเจ้าเด็กนั่นจัดการได้ง่ายดาดเช่นนี้ไม่เป็นไรแต่เดิมสิ่งนี้ก็เป็นเพียงร่างทดสอบเท่านั้นและการใช้งานไม่ยืดหยุ่นพอหากร่างกายภายในยังว่างเปล่า ความแข็งแกร่งยัอหยาดเทียบกับสารสูนธรรมดาด้วยซ้ำแล้วสาวกที่ฝึกฝนสังเวรยโลหิตละ่ะเป็นยังไงบ้างสิทธิ์พี่ท่านไม่ต้องกังวลหลังจากลูกชิงปุงยาถอนพิษข้าเห็นว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีจึงหลอดเจ้าหมอนั่นออกมาจากนิ่กายแล้วคุมตัวเขาเอาไว้สังเวโลหิตหรือว่าจะเป็นเทวิชามานงั้นเหรอที่แต่สาวกที่หายตัวไปทั้งหมดก็ตกอยู่ในมือของเจ้าพวกนี้พวกที่ถูกจับไปจะถูกทาให้กลายเป็นหุ่นเชิดเหมือนเจ้าก่อนหน้านี้หรือเปล่านะ เจ้าเด็กทักปุงยานั่นถอนพิษได้จริงๆอย่างนั้นเหรอใช่แล้วนี่เป็นสิ่งที่เจ้าสองคนนั่นบอกกับสิทธิ์น้องด้วยตัวเองและพวกนั้นก็ประหลาดใจไม่จะเห็นกับตาสองคนนั้นวิชาที่หูกสร้างขึ้นมาอย่างลำบากกับถูกคู่บำเพ็ญระดับต่ำทำลายลงแต่ก็ไม่เป็นไรเดิมทีนี่ก็เป็นแผนการเบี่ยนความสนใจให้เจ้าพวกนั้นคิดว่าเป็นฝีมือของมิงไ่จงอยู่แล้วตอนนี้รอเพียงโอกาสล่อให้หวยอิจากไป เมื่อน,นั้นเราก็จะเริ่มแผนการแซงเป็นนิกายหมิน่นไห่เฮ้ออะไรนะป้อหมายที่แท้จริงคือฆ่าอย่างนั้นเหรอไม่ว่าพวกมันจะคิดทําอะไรแต่สถานการณ์แบบนี้ไม่ได้หาได้ง่ายๆข้าจะปล่อยให้เสียเปล่าไม่ได้ <c oughs> เปิดก่อนได้เปรเปียบอะไรได้ <c oughs> เปรียบอะไรวะต่คิดอือเต็มๆหน้าเลยอื้ออเป็นหาอะไรเพื่อนเสร็จไปแล้วหนึ่งดูชิงมองครั้งเดียวก็รู้ว่าเป็นข้า เจ้ามีภาพเหมือนของข้าหรือว่าเราเคยพบกันพวกเจ้าเอ่ยว่าข้าคือเป้าหมายสูงสุดสินะงั้นก็ลองบอกแผนของเจ้าให้ข้าฟังหน่อยเป็นไง hey, ใครมันจะไปบอกว่าช่างเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงเลยนะแต่ดูเหมือนเจ้าจะมาที่นี่เพียงลําพังพวกเราเตรียมแผนการมากมายไว้เพื่อเจ้าแต่สุดท้ายเจ้าก็ล้นหายิี้ตายถึงที่นี่ดูเหมือนทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่ประตูสเวนชวยในครั้งนี้จะเตรียมไว้สำหรับข้าคนกำลังจะตายอย่าถามให้มากขวาง ถามตัวเจ้าเองในประพบถะประพบุรุไม่ได้เด็กตัวหรอกเฟ้ยอึ๊กนี่มันเจ้าบ้านี่มันฝึกวิชาอะไรกันแน่พลังสายฟ้าเช่นนี้ไม่เคยเห็นจะได้ยินมาก่อนเลย ความเร็วและพลังจากที่เห็นเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเป็นความสามารถของระดับก่อตั้งลากฐานขั้น2การบำเพ็ญข,ของค้ผู้นี้ไม่ได้อยู่ในระดับตำ่ำอย่างน้อยก็ต้องเหนือกว่าก่อตั้งลากฐานขั้นเจ็ดหาก้าต้องการเอาชนะต้องทุ่มสุดตัวแหนนี่เ I'm fucking king boxing Buffing, sitting the shit talking think the Thyvishah of you fucking on to about p ที่ดีจาเหมือนพทยพิบัติรมตะใช่รกด้วยไม่จริงน่ะการจมที่ของเขาเนือกว่าข่าทั้งคมเร็วและพลังทำลายล้างเอาฝ่ามือตู้ไปแดกแหนนี่อีกแล้วเนอะิบ นี่เจ้าเป็นตัวอะไรกันพลังยึดของเจ้าใช่ก่อตั้งรากฐานระดับสองจริงใช่ไหมยอยากรู้เงินละจริงแท้แน่นอนดีดีที่ผ่านมาข้าประเมินเจ้าต่ำไปจริงๆสมแล้วที่เป็นผู้สืบทอดของท่านโจผู้ยิ่งใหญ่ยังไงก็เถอะเจ้ามาได้แค่นี้แหละข้าจะให้เจ้าได้เห็นกำแพงที่ไม่มีวันข้ามผ่านเจอค้อนห่าวเทียนหน่อยเป็นไงน่ะนี่มันค้อนห่าวเทียนอาวุธเทียนระดับสูงสุด